สวัสดีครับทุกๆ คน ตอนนี้โทรศัพท์ผมมันค้าง แล้วพันยาไปเพื่อ ว้าย ตายแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงนะครับ ผมชนะแน่นอน ว้าย เอาไอวอล แล้วก็ตั้ง ว้าย เห็นไหม ผมชนะ มันย่อให้ใช่ไหม ดีเลย คอยดูนะ ฉันชนะแกแน่ ผมลืมบอกอะไรบางอย่างไปให้คุณรู้ แม่ผมท้องแล้ว ท้องมา 5 ล้าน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 ปีที่แล้ว ปิ้ว ปิ้ว เอาเข้าไปทางนู้น ไปทางนั้น เข้าไปทางนี้ ไปทางนู้น เห็นไหม เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าตอนนี้ผมชนะแน่นอน บอกแล้วไม่เชื่อ ผมจะยืนอยู่นิ่งๆ ไม่ทำอะไรเลย ผมมีคำถามอย่างหนึ่ง ไก่มีกี่ขา แล้วก็ไก่ เอาใหม่ เอาใหม่ ฮ่า มันย่อให้อีกแล้ว ไก่มีสองขา แล้วไก่สองขามีกี่ตัว คอมเมนต์มาด้วยนะ กด ผมจะเล่นเนียน รอบนี้ผมจะเอาจริงแล้ว เอาจริงแบบสุดๆเลยอ่ะ เอาจริงแบบสุดๆเลย เห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมชนะแน่นอน ไม่มีใครเชื่อผมหรอ ผมชนะอีกแล้วเห็นไหมอ่ะ ผมมันคนตึงฮะขอบคุณที่เล่นดีเซิร์ต ผมไม่พูดใต้ดีกว่า เพราะผมเป็นคนกลาง ฮ่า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  ผมมากวนตีนทุกคนเลยนะ อ๋อมันไม่ผมยิง โอเค วันนี้ผมจะใช้วิธีหลอกมัน ว่าจะหมด ไม่ต้องมายืนใกล้เลย รู้แหละว่าแกจะทำอะไรนะ ผมจะร้องเพลงชิปปี้ชิปปี้ชัปปะชัปปะ ยิงให้กระสุนเหลือเม็ดนึง อ้าว มันยิงผมได้ ผมตายแล้ว ปัญญาอ่อนไหม จิจุ จิจุ มันยิงผมไม่ได้หรอก เพราะผมขยับไปมา จี้บุ ชิปปี้ชิปปี้ชัปปะชัปปะดูดูดู ฮะ จี้บุ ชิปปี้ชิปปี้ชัปปะชัปปะรูบี้รูบี้ราบาราบา มัดกุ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 ดบุมบุมบุม จิปปี้จิปปี้ อาจาปาจาปูจีปีจาปา จิปปี้จิปปี้ชิปปี้ชัปปะชัปปะชูปีจิปปี้ชัปปะชัปปะ จะเล่นเหมือนเด็ก จะเล่นเหมือนเด็ก ผมจะเล่นเหมือนเด็ก จิปปี้จิป เอ๊ะ แฮ่ แมว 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 มาฟังเสียงแมวกัน ผมเล่น ขอเล่นก่อน ขอเล่นก่อน เห็นไหม ผมชนะแล้ว <laughs> ผมใช้วิธีหลอกมัน มันโดนหลอกง่ายจังวะ แอดมันดีกว่า แอดมัน แอดมัน เพลงนี้อีกแล้ว เอาไม่ยอมดูชื่อมันก่อนว่ามันชื่ออะไร เกมแบบสกินเรื่องมากเลย